กันยานี้จะครบ5 ปีแล้วดูเร็วช้า
หมายความว่า5 ปีที่ผ่านมาโอ้โหช้า
5ปีที่ผ่านมาดูอารมณ์ <laughs> ช้าเลยเลยช้าเลยเลย
นานพี่เป็น5
นานเลย
ปีที่นานกับ
เพราะอะไร
โอ้โหมันก็เจอหลายอย่างแล้วมันก็ต้องบอกว่าเป็นงานที่เหนื่อยและท้าทายพอสมควรนะครับ
ครับ แล้วบริหารตลอด5 ปีนี้บริหารแรงกดดันยังไง pressure จากทั้งภาคธุรกิจภาคประชาชนและก็ภาคการเมืองด้วย
ครับ
สังคมด้วย คือแบงก์ชาติในคนคาดหวังเยอะเพราะแรง
ใช่ใช่
pressure แบบกดดันระยะสั้นเนี่ยบริหารยังไงที่ผ่านมา
ครับ ครับ
ใน
ครับ
แบงก์ชาติตัวท่านผู้ว่าเองแล้วก็หรือว่าในทีม
ครับสิ่งที่พยายามอิงอะพี่ก็คือความ แบบ ถูกต้องอะ
ครับ
ยึดหลักการให้มันถูก
อืม
แล้วเพื่อเราจะได้แบบรู้ว่าเรา ได้มั่นใจว่าสิ่งที่ทำอะมันเรามีความมั่นใจว่าสิ่งที่เราทำอะมันใช่
อืม
คือเพราะว่าถ้าแบบมันเป๋ง่ายเนี่ยใช่ไหมแบบเพราะว่าหน้าที่เราอะคือดูภาพรวมดูทุกกลุ่ม
ไม่ให้เป๋
ไม่ให้เป๋
ครับ
แล้วก็ถ้าเราไปฟังแต่เฉพาะเสียงที่ดังอะพี่
อืมอืม
อันเนี้ยมันจะทำให้เราเป๋เลยหน้าที่เราก็คือ
อ๋อตามเสียงที่ดัง
ดูภาพรวมดูทุกกลุ่มแล้วก็ดู ยาวไม่ได้ดูสั้นนะฮะเลยไอ้การที่ผมคิดว่าเนี่ย
ครับ
ดู อยู่บนพื้นฐานของข้อมูล
ครับ เออ
ความถูกต้อง เนี่ย มันเป็นสิ่งที่เป็นช่วยให้เราแบบ balance
อืม
ที่ว่าในแรงกดดันอะไรต่างๆที่เกิดขึ้น
กระ แสที่ดังๆที่ชอบบอกว่าแบงก์ชาติสนใจแต่เรื่องโครงสร้าง แบงก์ชาติสนใจแก้ปัญหาระยะยาวไม่สนใจ ไม่ค่อยสนใจระยะสั้นเนี่ย จะอธิบายเขายังไงดีเพราะคนอยากเห็นผลเร็วอะทุกคนนะใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่เข้าใจครับเข้าใจทุกคนเขาก็แบบเดือดร้อนเขาก็อยากเห็นไอ้เนี่ยคำตอบหรือ
ทุกภาค ครับ
solution แบบวันนี้นะครับ
วันนี้
ซึ่งเข้าใจถามว่าตรงนี้เราละเว้นละเลยอะไรหรือเปล่าก็ไม่นะเพราะเราก็มีการพูดคุยกับคนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ อืมอืม
อันนี้คืออย่างตัวอย่างที่เล่าบ่อยๆเนี่ยคือเรามีการพูดคุยกับแบบนักธุรกิจนะฮะไม่ว่าจะเป็นบริษัทสมาคมต่างๆสมาคมต่างๆเนี่ย
ครับ อืม องค์กรต่าง
ปีละ700คนนะฮะ 700ที่นะฮะเพื่อ
ๆอ่า
ดูว่าสถานการณ์แบบบน on the ground เป็นยังไงจริงๆนะฮะแต่ไอ้การทำตรงนี้นะฮะมันก็ต้องอย่างที่เรียนนะฮะมันต้อง
ครับ อืม
มาชั่งนะฮะกับเรื่องอื่นๆนะฮะเรื่องของ
อืม
ภาพรวมเรื่องของระยะยาวนะครับ
อืม
และ
ซึ่งองค์กรเหล่านี้เขาเข้าใจไหมว่าปัญหาเศรษฐกิจของเราปัจจุบันเนี่ยทั้งธุรกิจและองค์กรต่างๆปัญหาเราจริงๆมันอยู่ที่ศักยภาพที่ตกต่ำแล้วก็ปัญหาเชิงโครงสร้างเขาเข้าใจไหม
เหตุผลอันหนึ่ง เราก็พยายามอธิบายแต่ผมคิดว่า
แต่เขาเรียกร้องระยะสั้นนะ
เราหนึ่งเราอธิบายอาจจะไม่ค่อยดีเท่าที่ควร
<laughs> ครับ
สองแล้วก็เข้าใจอะว่าเขาเจอคือจะให้คนพี่ให้คนคิดถึงว่าระยะยาวจะเป็นยังไงขณะที่วันนี้
เออ เออ
เขาไม่รู้เขาจะรอดหรือเปล่าอะ
เอาไว้ก่อน
มันก็ชัดเจนว่าเขาก็ต้องเน้นวันนี้ใช่ไหมครับอันนี้เข้าใจเพราะตอนนี้
ครับ ครับ
โดยเฉพาะใน sector ที่เราคุยนะที่เป็น sector SME ตอนนี้เดือดร้อนมากๆจริงๆเพราะเขาเจอสารพัด
อืม ครับ
pressure นะฮะ
อืม
เจอปัญหาที่เศรษฐกิจเราฟื้นช้าเจอปัญหาเรื่องของการแข่งขันจากสินค้าที่เข้ามาเจอปัญหาเรื่องของการส่งออกตลาดอะไรต่างๆเนี่ยเลยถ้าเราไปนั่งเนี่ยไปพูดเหมือนไปเทศเนี่ยเรื่องระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มันก็ไม่เข้าหูอะไรต่างๆแต่ส่วนหนึ่งที่เราพูดเยอะเรื่องระยะยาวนะพี่คือเป็นเพราะว่าในภาพรวมอะพี่
ครับ อืม ไม่ได้ ไม่ได้ ครับ อืม
ภาพรวมทั้งหมดเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยนักวิเคราะห์
อ่า
หน่วยงานราชการต่างๆเนี่ย
หน่วยงานต่างๆเอ่ย
กับเนี่ยพวกภาคธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ประชาชนเนี่ยทุกคนโฟกัสเรื่อง ระยะ
ระยะสั้นระยะสั้น
สั้น เลยไอ้เสียงที่พูดเรื่องระยะยาวมันก็เลยไม่ค่อยมีเราก็เลยถือว่าเป็นหน้าที่เราที่ต้องพูดอย่างนี้
ไม่ดัง พูดอย่างนี้ทำต่อเนื่อง
แต่ว่า พูดแล้วมันก็เหมือนกับบางทีมันก็อาจจะทำให้คนรู้สึกว่าแบบเนี่ยเฮ้ยคุณไม่เข้าใจสิ่งที่เรากำลัง
ครับ
เจออยู่อะไรต่างๆครับ
ทั้งที่ปัญหาจริงๆตอนนี้ก็คือปัญหาเชิงโครงสร้างศักยภาพประเทศที่ตกต่ำ
มีทั้งสั้นและยาวแต่ถ้าถามผมว่าปัญหา
ครับ
ไอ้ตัวเหมือน
เออ
ตัวคีย์เลยอ่ะ
ครับ
คือเรื่องของโครงสร้าง
อืม
คือเราอ่ะพี่ถ้าเทียบเคียงกับเป็นคนอ่ะมันเหมือนเป็นคนที่สุขภาพอ่ะไม่ดีเป็นโรคเรื้อรัง
อ่า โรคเรื้อรัง
เป็นโรคเรื้อรัง
ยังไม่ได้การผ่าตัดไม่ถูกผ่าตัด
คืออารมณ์แบบเบาหวานอย่างเงี้ยมันแบบทำให้เรา
เออเออ ออกกำลังกายไหมออกกำลังกายไหม
<laughs> ไม่ค่อยออกกำลังกาย
ไม่ออกกำลังกายเป็นเบาหวาน
ใช่กินอะไรเนี่ยอะไรน้ำตาลเลยเยอะเกินไปอะไรต่างๆแล้วที่ผ่านมาสิ่งที่เรา
เออ
วิธีแก้ของเราอะตอนที่เราเห็นว่าศักยภาพเศรษฐกิจเราเนี่ยมัน
เออ
drop ลงซึ่งเราอย่างที่คุยแบบภาพรวมของเศรษฐกิจเนี่ยไอ้ศักยภาพมัน drop ลงมาเรื่อยๆเนี่ยเราแก้โดยไงเราแก้โดยเนี่ย กระตุ้น
อืม
เยียวยา
ฝั่งดีมาน
กระตุ้น
เยียวยา
เยียวยา <laughs> ไม่ใส่เข้าเยียวยา
กระตุ้นเยียวยาชดเชยเยียวยา
ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่เถียงว่ามันจำเป็นในบางจังหวะนะฮะแต่ว่าเราก็เห็นว่ามันเนี่ยไอ้ภาพรวมที่แบบนี้มันค่อยๆโตในอัตราที่แผ่วลงอะ
ครับ อืม
อยู่กระตุ้นยังไงมันไม่แก้ตรงนั้น
เอ๊ะมันเอ๊ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังท่านรองนายกพี่ชัยเคยบอกว่าศักยภาพแท้จริงของประเทศเราเนี่ยมันควรโตเกิน 3.5 มองใกล้เคียงกันไหมว่าศักยภาพที่เศรษฐกิจ GDP ควรโตกับประเทศขนาดของเราแบบเนี้ย
ศักยภาพอะ
ในการโกรธในการโตที่เป็นอยู่
ที่เป็นอยู่แล้วควรฮะ
ควรจะเป็น ควรจะเป็น
เอาควรอะมันควรสูงแต่ว่า
ควร ไม่โดยศักยภาพของประเทศควรโตระดับเกิน 3.5 ไหม
ต้องบอกว่าศักยภาพตอนนี้นะฮะ
ตอนนี้
ณตอนนี้เนี่ยต่ำกว่า 3แต่ควร
ใช่ ควร
ให้มันสูงกว่านั้นหรือเปล่าก็ตอบก็คือควรแต่ไอ้ควรเนี่ยมันไม่ได้มาจากการที่เราจะแค่
ควร อัด
หวังหรืออัดใช่มันต้องไปแก้เรื่องนี้ไอ้ถ้าหลักๆเลยเนี่ยก็เรื่องประสิทธิภาพ
หวัง ครับ อืม ครับ
ของแรงงานของเทคโนโลยีอะไรต่างๆพวกนี้
อืม อืมอืม
ที่ทำให้ศักยภาพเราเนี่ยดีขึ้นครับ
ครับและที่ผ่านมาตลอด 5 ปีเนี่ยสามขาขององค์กรเศรษฐกิจแบงก์ชาติกระทรวงคลังสภาพัฒน์นี่ทำงานกันยังไงบ้างทำงานกันโอเคไหมการมุมมองต่าง
มีผมบอกมีสี่มีสำนักงบด้วยปกติจะ
ๆอ๋อสำนักอ๋อนับตามงบก็ได้เพราะเป็นตัวที่
สำนักงบมัน ใช่คือตอนที่
จัดการเรื่องงบประมาณ
จะเจอกันเพื่อจะคุยเนี่ยฮะเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจแล้วก็เซตกรอบ
ส่วนใหญ่ต้อง มองใกล้เคียงกันไหมว่าปัญหาเศรษฐกิจมันอยู่ที่ศักยภาพเรื่องของโครงสร้างเรื่องอะไร
คิดว่ามองไม่ค่อยต่างกันนะฮะไม่ค่อยต่างกันแต่ว่า
ตรงๆครับ
ให้น้ำหนัก
อืมให้น้ำหนัก
ณเวลานี้อาจจะไม่เหมือนกัน
อ่า
<laughs> แต่ถามว่าเหมือนกับคือวิเคราะห์กันวิเคราะห์คล้ายๆกันอะแบบคนนี้มีปัญหาสุขภาพเป็นปัญหาโรคเรื้อรังอันนี้เห็นตรงกันแต่ว่าแล้วจะแก้ไขยังไง
แล้วแต่ ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ไอ้นี่ไอ้น้ำหนักตรงนี้อาจจะต่างกัน
ก็อาจจะบอกว่าแต่ตลอด5 ปีผู้ว่าก็ยืนแบบนี้ตลอดเลยยังไม่เห็นแบบยืดหยุ่นอะไรเลยบางจังหวะมันก็มีอัตราการเปลี่ยนแปลงแต่ก็ยืนแบบเหมือนยืนเน้นเสถียรภาพเอาพูดอะไรคือเน้นเสถียรภาพมากกว่าที่จะกระตุ้น
อ่า อ่า
ถ้าเป็นวาทกรรมแบบนี้
อ่า
จะตอบเขายังไงดี
โอ้ผมว่าอันนี้ไม่ค่อยแฟร์
<laughs> เพราะช่วงโควิดก็นั่นนะช่วงโควิด
ก็แบบ ใช่
ก็อัดก็แบบ
คือต้องมอง
ปล่อยเยอะนะ
ก็ใช่ไงคือเลยผมบอกว่าผมว่าเราเปลี่ยนตามสถานการณ์
เออ
ยกตัวอย่างเนี้ยช่วงโควิดดอกเบี้ยก็ลงมาเนี่ย 0.5%
รู้ตามมา
พรก.ฟื้นฟูก็ออกก็
อัดเรื่องแก้ปัญหาเรื่องนี้มีตั้งกองทุน
อัดเข้าไป ใช่นี่อะไรต่างๆใช่ใช่ซึ่งปกติที่สินเชื่อมันจะหดตัวตอนนั้นขยายตัวอะไรต่างๆใช่ไหมครับแล้วก็ตอนนี้เราเจอเรื่องปัญหาเรื่องของเงินเฟ้อ
ครับ เงินเฟ้อ
ก็ขึ้นดอกเบี้ยแต่ขึ้นน้อยกว่าที่อื่น
เงินเฟ้อฝั่งอุปทาน
ขึ้น ช้ากว่าที่อื่นขึ้นน้อยกว่าที่อื่นก็ไม่ได้แบบเนี่ยเหยียบคันเร่งเท่ากับประเทศอื่น
เออ เออเออ ครับ อืม
ก็สะท้อนว่าแบบไม่ใช่แบบบ้าแต่แค่ไอ้เรื่องเสถียรภาพและไม่ได้ใส่ใจเรื่องความเติบโต
เออ พอตอนนี้ก็บอกว่าลงช้าอีก
แต่ว่า ลงช้าเองใช่
เออ
แต่ว่ามันก็กลับมาพี่ว่าแบบไอ้ตอนที่เราตัดสินใจอะไรเนี่ยมันต้องชั่งหลายอย่างด้วยกันนะฮะซึ่งอีกมันกลับมาเนี่ยว่าไอ้แต่ละคนเนี่ยไอ้ความต้องการมันก็ไม่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าเข้าใจอย่างที่เรียนเนี่ยคนตอนนี้กำลังเดือดร้อนวันนี้ก็อยากเห็นเนี่ยทุกอย่างได้ไปเรื่องของการเติบโตจะเป็นตัวเมนนะฮะ
ครับ อืมอืม ครับ อืม ครับ
แต่ว่าอีกหน้าที่เราเนี่ยก็คือก็ต้องเนี่ยดูเรื่องของภาพรวมเรื่องของระยะยาวอะไรต่างๆ
และบริหารแรงกดดันหรือว่าการทำงานร่วมกับรัฐบาลยังไงที่ผ่านมาบริหารจัดการยังไง
คือ
ในฐานะผู้นำ
ครับ
องค์กร อย่างธนาคารแห่งประเทศไทยธนาคารกลาง
ครับครับผมว่าอันนี้มันเป็นอะไรที่ธนาคารกลางทุกที่นะฮะเจอแค่ว่ามากหรือน้อยเท่านั้นเองนะฮะคือว่าเพราะว่ามันมาจากการที่ธนาคารกลางสวมหมวกคนละใบกับทางคนละกับรัฐบาลนะฮะ
ครับ เจอใช่ไหม ใช่ไหม คนละใบ เออเออ
เลยหลักๆที่ยึดนะฮะก็คือว่าการทำหน้าที่ให้มันถูกต้องนะครับ
ยึดแบบนี้ อืมอืมครับ
แล้วก็ พยายามที่จะเนี่ยอธิบายว่าทุกอย่างที่เราทำเนี่ยเรามันมีที่มาที่ไปเราพยายามคุยกันด้วยเหตุผลนะและความ
ครับ อืมอืม ครับ
ข้อเท็จจริงข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยแต่เรื่องแรงกดดันเนี่ยผมคิดว่ามันอยู่ในอะไรอะ
ครับ อืม
JD เหมือน job description ของ
ครับ ขององค์กร
ผู้ว่าธนาคาร
ต้องแบบนี้
หรือองค์กรใช่ของธนาคารกลางทุกที่
ครับ
มันแค่ว่าจะมาในรูปแบบไหนและมากน้อยแค่ไหน
ซึ่งผู้ว่าทุกคนจากคนใหม่ต่อไปต่อไปอะไรต้องบริหารตรงนี้
ผมว่าเจอหมดนะฮะ
ต้องบริหารจัดการตรงนี้
แล้วก็ความกดดันอย่างที่พี่ว่าไม่ใช่เฉพาะจากรัฐบาลแต่จาก
ครับ หลายหลายส่วน
ทุกภาคส่วน
ภาคประชาชนบ้างองค์กรธุรกิจ
ธุรกิจประชาชนใช่ครับ
ครับครับ
ครับแต่ว่าหน้าที่เราอย่างที่บอกกับพี่
อืม
คือฟังนะฮะฟังทุกภาคส่วน
อืม
และแต่ที่สำคัญคือไม่ใช่ฟังเฉพาะคนที่เสียงดัง
อ่า
เราต้องฟังคนที่ไม่ออกเสียงหรือเสียงเบาด้วยเพราะ
ฟัง ไม่ออกเสียงด้วยเสียงเบาด้วย
ใช่เพราะว่าบางทีเนี่ยเราตอนที่เราทำอะไรเราต้องคิดถึงผลข้างเคียงอะไรต่างๆซึ่งผลข้างเคียงโดยเฉพาะถ้าเป็นผลข้างเคียงระยะยาวอ่ะ
ครับ อืม
มันจะเป็น มันไม่มีใครที่จะเป็นเสียงสำหรับเรื่องพวกนั้น
ครับอืมอืม
อันนี้มันยากอะพี่ที่ผมว่างาน
ยากไหมที่
โอ้ย <laughs> ยากมันยาก
บริหารยากไหม แต่มันก็บริหารผ่านมาได้
เข้าใจแต่ที่ มันก็ไม่อย่างที่เรียนนะมันผ่านมาได้แต่มันก็ไม่ง่ายแล้วก็อันที่มันทำให้ผมว่างานธนาคารกลางมันยากเป็นพิเศษเลยพี่
ไม่ง่าย อืม
คือสิ่งที่เรา หลายอย่างที่เราทำอ่ะมันเกี่ยวกับ ของที่เราไม่เห็น อันนี้เดี๋ยว
มันมองไปสิ่งที่ไม่เห็น
คือยกตัวอย่างพี่อย่างสมมติเราบอกว่าเราทำอย่างเงี้ยใช่ไหมเนี่ยแบบเราต้องดูแลเรื่องเสถียรภาพ
ครับ เพราะจะเกิด1 2 3นะระวัง
ซึ่งถ้าเราทำหน้าที่เราถูก
ครับ
ใช่ไหม ประโยชน์ที่ได้อะ คือสิ่งที่เราไม่เห็น
ประโยชน์ที่ได้คือสิ่งที่เราไม่เห็น
ไม่เห็นคือไม่เห็นว่าเกิด
ใช่
ปัญหาเศรษฐกิจไม่เห็นว่าเกิดวิกฤตไม่เห็นว่าเกิดเนี่ยอะไรต่างๆที่มันเสียหายใช่ไหมแล้วมันเหมือนกับคุณจะเอาของที่เป็นรูปธรรมที่คนเห็นทุกวันนี้แต่คุณต้องไปชั่งกับของที่ไม่เห็น
ครับ ไปแลก ซึ่งยังไงคนไม่ทางเลือกของอนาคตที่มองไม่เห็น
มัน เขาไม่ชอบอยู่แล้วใช่ใช่หรือแล้วแต่อันนี้มันก็อีกกับผมว่ามันไม่ใช่เฉพาะเรื่องของธนาคารกลางแต่ว่ามันก็มีส่วนเกี่ยวกับเรื่องของนโยบาย
ที่ยังไม่เห็น ครับ
ทางอื่นด้วยผมอย่างถ้าเป็นการคลังที่บอกว่ามันก็ชัดเหมือนกัน
ครับ
คือถ้าเราอยากกระตุ้นเศรษฐกิจใช่ไหมฮะ
ครับ
ผ่านเนี่ยการเนี่ยจะ วิธีต่างๆเนี่ย สิ่งที่คนเห็นก็คือเนี่ย
ข้างหน้า
ได้เงินได้กระตุ้นอะไรมาต่างๆ
เท่านี้ตอนนี้
แต่สิ่งที่ไม่เห็นน่ะ คือหนี้ที่มันเกิดขึ้นในอนาคต
ซึ่งเราพยายามจะบอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นมา
ใช่ใช่แล้วตอน
ซึ่งเลยคนเลือกปัจจุบันมากกว่า
เลยตอนที่อธิบายเนี่ยคนก็แบบเอ้า
มันจะใช่เหรอ
เทียบของที่เป็นรูปธรรมกับของที่มันมองไม่เห็นในอนาคตมันยากอะไร
แต่เราเนี่ยนะเป็นผู้นำของธนาคารกลางเป็นผู้ว่าแบงก์ชาติก็ต้องยืนหลักนี้
มันก็น่
บอกสิ่งที่มองไม่เห็นอนาคตเป็นหน้าที่ของเรา
าที่ ครับ
นี่มีคนชวนมีพรรคการเมืองชวนไป ทางการเมืองสนใจไหม
ไม่มีแล้วไม่สนครับ
ไม่สน ทำไมรีบตอบจังฮะไม่รอก่อนเลยหรือไง
ไม่โห
ไม่ตอบแบบดาราว่าเดี๋ยวเขายัง
ไม่
ไม่สนนะ ทำไมฮะกลัวการเมืองเหรอ
เอาพอแล้ว
พอแล้วเหรอมันไม่เกี่ยวกันนะอันนี้เป็นไอ้ผู้ว่าแบงค์ชาติการเมืองคนละแบบกัน
อันนั้นยิ่งหนักเข้าไปใหญ่
หนักอีกเหรอ
คือไอ้ของที่ โลกของการเมืองมันยิ่งคนละแบบกับ ไอ้งานแบงค์ชาติ
แต่ ในทางการเมืองในวงการก็พูดตลอดว่าอยากได้ผู้นำ
โอ้
นักการเมืองแบบนี้แบบนี้แบบนี้ก็มีชื่อท่านผู้ว่าแบงค์ชาติอยู่ตลอดเวลานะฮะ
ผมว่า โอ้ สิ่งที่ทำให้เหมาะคนที่เหมาะกับเป็นนักการเมืองสิ่งที่คนทำว่าให้เป็นเหมาะกับเป็นธนาคารกลางบอกว่ามันมนุษย์คนละพวก
ครับ คนละเรื่องไง ทำไมอ่ะ
มีน้อยคน
มีที่ไหนบ้าง
มีแคนาดา
กันดายังมีเลย
คนเดียว นึ
คนเดียวเองเหรอทั้งโลกในคนเดียวเองเหรอ
กคนอื่น
ผู้ว่าแบงค์ชาติเรามาการเมืองคน
น้อยมากอ่ะ
เหรอ มาเป็นรัฐมนตรีคลัง
อ๋อมีอิตาลีอีกคนหนึ่งดรากี้
มี นะ แต่มีเมืองไทยอีกคนก็ไม่เห็นไปเนี่ย
ไม่มี
ครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับสวัสดี
ครับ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 พี่